ออกเดินทางสำรวจเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ใจทั่วทุกมุมโลก เปิดมุมมองใหม่ เจาะลึกทุกมิติอย่างเข้าใจง่ายกับโลกหลากมิติ เปิดมุมมองของวิถีชีวิตผู้คนที่แตกต่าง และสัมผัสความงดงามแห่งศิลปะที่ยิ่งใหญ่ เปิดมุมมองการเอาตัวรอดของสัตว์ป่าที่หาดูได้ยาก เปิดความงามแห่งธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ตระการตา เปิดสัญญาณเตือนภัยของธรรมชาติและหนทางการเอาตัวรอด ห้ามพลาดโลกหลากมิติ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาทางไทยพีบีเอส